แล้วนี้ก็จะเป็นเขาทุกอย่างนะครับ จะมาบอกนะว่ามีเขาอะไรมั่ง นะครับ สี่เหลี่ยมๆตามเมาส์นี่นะ สี่เหลี่ยมๆตามเมาส์นี่เลย นี่คือเขาโคเคนครับ นี่ตั้งแต่นี่นะตามเมาส์เลย นี่คือเขาโคเคน ถ้ามีคนถามว่าถ้าเราหลุดตรงในบริเวณเขาโคเคนเราจะแจ้งเขาโคเคนหมดไหม ไม่ครับ เราจะแจ้งเขาว่าถ้าสมมติเราหลุดฝั่งนี่นะครึ่งบนนี้แล้วบอกหลุดทางเขาโคเคนฝั่งเมืองบนนะ ฝั่งเมืองบนเพื่อก็จะได้หาเราง่ายๆหน่อย ส่วนตัดถ้าตัดครึ่งอะ ตัดครึ่งฝั่งไหน ถ้าสมมุติเราหลุดฝั่งนี้ก็คือฝั่งสน.เมืองบน ถ้าตัดครึ่งฝั่งนี้ก็จะบอกฝั่งเขาผีเพื่อก็จะได้วนหาเราง่ายๆกว่า เพราะว่ามันต้องมีส่งจีกดวอลพูดตลอดอยู่แล้วเนาะ ไปทางขวาตรงนี้ นี่ครึ่งนี้เลย นี่เขาจะเรียกว่าเขาผีนะครับ เขาผีเขาประภาคาร นี่ครับถ้า เราหลุดเหมือนกันครับ ถ้าหลุดฝั่งไหนก็พยายามบอกว่าฝั่งข้างบนหรือข้างล่างนะ ลงมาจะเป็นเขาศูนย์วิจัยหรือเขาแลบนะครับ ตัดแค่นี้พอนะ นี่ตัดแค่นี้พอ อันนี้คือเขาแลบหรือเขาศูนย์วิจัยนะครับ ลงมาจะเป็นเขาเหมือง เขาเหมืองนะครับ เขาเหมืองตามแค่นี้เลย เขาเหมือง ออกซ้ายมาตรงนี้หน่อย ตรงนี้นะ นี่เขาจะเรียกว่าเขากังหัน หรือว่าเขาเลเวลประชาชนวัดก็ได้นะ เพราะว่าหรือว่าเอาที่เราเข้าใจกันนะเส้นอาทีนานั่นแหละ เราเข้าใจกันเส้นอาทีนานะ ตัดลงมาตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาสามท่อหรือเขาเขื่อนลงไฟฟ้านะ ตรงนี้นะ ตามเมาส์ ตัดลงมาขวาอีกครับ นี่เขาเขียวๆโซนเขียวตามเมาส์นี่เลย นี่จะคือเส้นเขาดูไว้หรือว่าอุตสาหกรรมดูไว้นะ นี่แถวนี้ถ้าอยู่แถวนี้ก็บอกว่าอยู่อุตสาหกรรมดูไว้ แต่ถ้าหลุดออกขวาไปก็คือเขาดูไว้ทั้งนั้นเลยครับ นี่ตั้งแต่ตรงนี้นะ ซ้ายตั้งแต่ครึ่งตามเมาส์นะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า เขาแลบโอเวอร์ นะครับ เขาแลบโอเวอร์ ส่วน เส้นตรงนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้น DG นะ เส้น DG เขาแลบโอเวอร์อ่ะ มันจะแบ่งครึ่งหนึ่งกับเขาองุ่นนะ เนี่ยตามเส้นเลยครึ่งหนึ่งเนี่ย ส่วนขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นเขาไร่องุ่นนะครับ เขาไร่องุ่น เขาออกซ้ายมาตรงนี้เลย นี่เส้นตรงนี้มันจะคือบ้านโทนี่นะ บอกว่าเขาโทนี่ก็ได้ฝั่งโทนี่ฝั่ง ริมเลก็ได้นะ พยายามพูดกัน ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางฝั่งนี้เลย ตามเมาส์เลยนะ นี่จะเป็นเส้นอากินะทั้งหมดครับ เส้นอากินะนี่คือเชื่อมตรงนี้หมดเลยนะ นี่ วนรอบนี้หมดเลย คือเส้นอากินะนะ ส่วนถ้าสมมุติหลุดทางนี้ล่ะ จะบอกว่าไง เราเอาตามเมืองเราเลยก็ได้ครับ ถ้าสมมุตินี่คือเขื่อนเล็ก แต่เราเข้าใจว่าคือที่เลี้ยงฉลาม ก็จะบอกว่าหลุดฝั่งทางฉลามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ใช่ นี่คือเขาอากินะนะครับ ก็ มันจะมีส่วนเขาสามท่อเนี่ยเราจะแบบพยายาม เราต้องยึดตามที่เราอยู่กับเมืองเราด้วยว่าเราหลุดฝั่งไหนฝั่งไหนอ่ะ ตามที่เราเข้าใจกันก็ได้